พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน เยฟธาห์มีชัยชนะ บทเรียนจากพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสองถึงสามสิบสาม พระธรรมข้อที่ สามสิบสอง แล้วเยฟธาห์ได้ยกข้ามไปถึงคนอัมโมน เพื่อจะสู้รบกับเขาทั้งหลาย และพระเยโฮวาทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่าน เยฟธาห์เป็นบุรุษผู้กล้าหาญและแกร่งกล้า และท่านก็มีสติปัญญาจากพระเจ้าเช่นกัน ท่านพยายามจูงใจให้กษัตริย์อัมโมนเข้าใจว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะรุกรานแผ่นดินของอิสราเอล เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการนองเลือดและการสูญเสียชีวิต เมื่อพิจารณาจากเหตุผลด้านประวัติศาสตร์ ด้านการเมือง และที่สำคัญที่สุดด้านศาสนศาสตร์ แผ่นดินนี้เป็นของอิสราเอลอย่างชอบธรรม และคนอัมโมนไม่มีสิทธิ์ใดๆในแผ่นดินนั้น พระเจ้าของอิสราเอลได้ขับไล่คนอาโมไรต์มิใช่คนอัมโมน ออกไปจากแผ่นดินและมอบแผ่นดินนั้นแก่คนอิสราเอล สิ่งที่พระเจ้าได้มอบแก่ชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลจะต้องไม่ยกให้ใคร เยฟธาห์ได้สรุปจุดยืนของอิสราเอลอย่างมั่นใจ โดยประกาศว่า ขอพระเยโฮวาผู้ทรงพิพากษาเป็นผู้พิพากษา เมื่อพระเจ้าอยู่ข้างท่าน เยฟธาห์จึงรักษาท่าทีสงบและเยือกเย็นตลอดการเจรจากับกษัตริย์ของคนอัมโมน ตัวอย่างของเยฟธาห์น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเราในการรับมือกับการโต้แย้งกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลเรือน คริสตจักร หรือศาสนศาสตร์ก็ตาม ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายพวกเรา ใครเล่าจะต่อต้านพวกเราได้ พระธรรมโรมบทที่แปดข้อส มสิบเอ็ด ขอให้สันติสุขของพระเจ้าดำรงในจิตใจของเราเสมอ เมื่อเรายึดมั่นในพระวจนะของพระองค์ โดยรู้ว่าความจริงของพระเจ้าจะนำไปสู่ชัยชนะในบั้นปลาย แต่กษัตริย์ของคนอัมโมนปฏิเสธที่จะคล้อยตาม ดังนั้นพระวิญญาณของพระเยโฮวาได้มาสถิตอยู่กับเยฟธาห์ ประทานกำลังแก่ท่านเพื่อนำอิสราเอลเข้าสู่สงครามกับคนอัมโมน คนอัมโมนพ่ายแพ้และถูกปราบปรามอย่างราบคาบ เพราะพระเจ้าประทานชัยชนะแก่เยฟธาห์และอิสราเอล ในฐานะลูกของพระเจ้า เราสามารถขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ภายในเราเช่นกัน พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด และสร้างชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิต ช่วยให้เห็นแจ้ง และสร้างความเข้มแข็งแก่เรา เพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยชัยชนะ ขอพระผู้เป็นเจ้าเติมเต็มชีวิตของเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และทำให้เราสามารถรับใช้พระองค์ได้อย่างสัตย์ซื่อ จนกระทั่งพระเยซูเสด็จมา ข้อคิด เขาจึงจะยำเกรงพระนามพระเยโฮวาจากตะวันตกและสง่าราศีของพระองค์จากที่ตะวันขึ้น เมื่อศัตรูมาอย่างแม่น้ำเชี่ยว พระวิญญาณของพระเยโฮวาจะยกธงขึ้นสู้มัน อิสยาห์บทที่ ห้าสิบเก้า ข้อ สิบเก้า ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงมอบให้แก่เรา ช่วยเติมเต็มชีวิตและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น เราขอติดตามและดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นี้ จนถึงวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน